ราบเป็นทวีคูณ
ยินดีต้อนรับป๋าวันอยู่บำรุง
ครับผมขอเสียงตบมือต้อนรับครับ
ท่านสส
ท่านสสวันอยู่บำรุงครับ
ครับ
ใจถึงพึ่งได้
เข้ามาถึงก็เข้าหา
โอ้โห
เข้าหาร้านก่อนเลยพ่อนาคเลย
นี่
เขา
ครับผม
รักผมมาก
ครับผม นี่
ผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่ง
ขอบพระคุณครับภาพสวยๆครับภาพนี้
ที่ให้ความรักต่อ
ขอบคุณช่างภาพนักข่าวทุกท่านเลยทุกช่อง
ครับผม ครับผม
เสียงดีๆแบบนี้ครับจากสองหนุ่มนะ
ครับ
ของทีมงาน
ที่
ครับผม
เจ้า
มาตรฐาน
นะ
FC ผมตลอดแล้วนะ
ใช่ แล้วครับ
ครับ
นักดนตรีนี่เป๊ะ
ครับผม
ครับ
ขอบพระคุณครับเก็บภาพสวยๆกัน แขกรับเชิญ เดินทางมาตลอด
ก็จะ เตรียมประจำแล้วเตรียมประจำแล้วเดี๋ยวจบจากมังกรปั๊บ
ครับ ด้านหลังศิลปินเยอะๆแยะไปหมด
โอ้มาเลย เยอะมาก
นะครับเดินทางมา
ครับ
นี่ครับ ทีมงานของพี่น้องเรา
ก็มังกรนี่สวยงามจริงๆนะ
นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีของเราครับยินดีต้อนรับท่านสสวันอยู่บำรุง
ครับ ครับพี่หนุ่มสวัสดีครับพี่
ใจถึงพึ่งได้ครับ
ครับ
สุดยอด
ด้านใจถึงพึ่งได้ผมนี่ใจถึงพึ่งตื่น
ทุก
ครับผมเมื่อกี้เผลอหลับไง
FC ผม
ครับ
อยู่ด้วย
โอ้ยพี่วัน
นี่ครับติดตามท่านตลอด สิ่งดีๆครับวันนี้ขอบคุณบอสใจ เดินทางมาครับป๋าวิทย์วัดอรุณนะครับหนังสือพิมพ์กระชอน .com ครับผู้ใหญ่ใจดีครับผู้สร้างยักษ์วัดอรุณ
โอ้โห
สุดยอดในตำนาน
บารมีสูงนะ
เกิดมาท้องพ่อท้องแม่ผมไม่เคยเจอ
ครับถ้าบารมีไม่สูงนี่สร้างไม่ได้นะผมบอกก่อนนะ
สร้างสมเด็จพระเจ้าตากโด่งดังทั่วโลก
ไอ้ยา นี่เสร็จหรือยังครับ
นี่ครับ
เสร็จแล้วมั้ง
ครับผมเดี๋ยวให้ไหว้นิดนึง เดี๋ยวให้ลงมา เดี๋ยวรอคำสั่งทางด้านพี่ชูนิดนึง
ครับผม
โอ้ยเขาแถวเคารพด้วยน่ารักจัง
ทีมงานเนาะ
ครับผม
ด้วยรักจริง มีชีวา ที่ฉันจำช้ำ เพราะความน่า
กราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ใจถึงพึ่งได้
ครับ
นี่อีกท่านนะฮะที่รักวงการตลกมาก
ครับ
นะครับ
ท่านสสวันอยู่บำรุง จะเป็นกันเองกับพวกเรา
เป็นกันเองครับ
ครับนั่งกินไงเรากินไงพี่วันก็นั่งกินแบบนั้นครับจัดโต๊ะให้ก็ไม่เอาก็มานั่งกินกับพื้นพวกเราเวลาเราไปเฮฮาปาร์ตี้กัน
ครับ ครับ ครับปรบมือให้กับสสวันอยู่บำรุงครับ ทางเจ้าภาพบอกว่าขอให้ทางพี่วันอยู่บำรุง พูดอะไรสักนิดครับให้โอวาทกับเจ้านาคครับ
ครับกราบเรียนท่านมนัสโนนุช ประธานมูลนิธิ Miracle of Life นะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับ ตามที่พิธีกรได้เอ่ยนามในเบื้องต้นแล้ว ถ้าผมจะเอ่ยนามอีกก็จะเสียเวลา วันนี้ไม่มาไม่ได้หรอกครับเพราะว่า เป็นงานบวชลูกชายของบอลเชิญยิ้ม บอลเชิญยิ้มเนี่ย ไม่ใช่ญาติก็เปรียบเสมือนญาติของผม รู้จักกันเนี่ยเกือบ20 ปี แต่10 กว่าปีหลังใกล้ชิดสนิทสนมกันมาก ที่สำคัญผมรู้จัก วงการตลกได้เยอะแยะก็ต้องขอขอบคุณ คุณอรรถสิทธิ์บุรณดิลกเอ่ยชื่อนี้หลายท่านอาจจะไม่คุ้นหู คุณโบกึนะครับพี่กึอยู่ไหมพี่กึเนี่ยเป็นคนแนะนำให้ผมรู้จักกับวงการตลก
ครับ
วันนี้ผมได้มาคนเดียวมากับอดีตแชมป์โลกอีกคนหนึ่ง เมืองชัยกิติเกษมในโชว์ตัวหน่อยเมืองชัย
อ๋อพี่เมืองชัยพี่จก
ก็ต้องกราบขอบคุณนะครับทางบอลเชิญยิ้มและครอบครัว ที่ให้โอกาสให้เกียรติผมขึ้นมา แสดงความยินดี กับครอบครัวของบอลและนาคเบลอย่างใกล้ชิดบนเวที ก็อยากจะฝากถึงพ่อนาคสักเล็กน้อยว่าก่อนอื่นนะครับเป็นธรรมดานะครับพี่น้องครับคนไทยบ้านใดก็ตามที่นับถือศาสนาพุทธ บ้านใดมีลูกชาย ก็หวังใจว่าถ้าลูกชายอายุครบบวชก็อยากให้ลูกชายบวช เพราะเชื่อว่าจะกอดชายผ้าเหลืองสู่สวงสวรรค์ ก็อยากจะฝากถึงนาคเบลว่าจะบวชกี่วันก็แล้วแต่ ยามที่เป็นพระภิกษุสงฆ์แล้วขอให้ ปฏิบัติกิจของสงฆ์ให้ครบถ้วน หมั่นสวดมนต์ภาวนา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วตลอดจนพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ จะบวชมากน้อยก็แล้วแต่ขอให้ตั้งใจ นะครับแล้วก็วันนี้ขอให้ทุกท่านนะที่มาร่วมงานบุญงานกุศล บุญใหญ่ในวันนี้ งานบวชคุณชัยยาจำเนียรกุลหรือนาคเบลนะครับ ขอให้ทุกท่านและครอบครัวมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา ปลอดโรคปลอดภัยร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปขอบคุณครับ
ครับขอบคุณกับสสวันอยู่บำรุงครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณพี่วัน
ครับ
มองมาตรงนี้อาจจะไม่เห็น แต่ขอให้คุณผู้ชมบ้างเลยนะ ครับ สีม่วงนะครับท่านผู้ชมครับ
พี่วันอยู่บำรุงกลับแล้วนะครับ ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย เอาแล้วเฮ้ยเริ่มเห็นหน้าจริงแล้วเริ่มแล้ว พี่เหลือเฟือครับพี่เหลือเฟือไปขยับรถนิดนึงครับพี่เหลือเฟือครับ ดูเขาจะโชว์อะไรต่อไปครับ ไฟนะ โอ้โหพ่นไฟครับ พ่นไฟครับ ปรบมือสักครั้งครับแขกผู้มีเกียรติครับโอ้โหสุดยอด นี่เขาเป็นอะไรกับมังชงายอะไม่รู้เหมือนกัน โอ้โหสุดยอด ไวมากครับ แต่เป็นมายากลเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่เต้นกินพื้นที่มากนะ นี่เวทีเล็กๆจ้างยาก แต่ว่าอัธยาศัยและฝีมือสุดยอดและนี่คือหน้าจริงของ มายาชวนชื่น น้องโน้ต ครับ เดี๋ยวดูชุดต่อไป
นี่เขาจ้างมาทำอะไรนะครับจับตาดูนะครับ
นี่เขารับจ้างส่งพัสดุเหรอตู้ไปรษณีย์ไหมเนี่ย
ไม่ใช่อุปกรณ์การแสดง
อ๋อเหรอครับ ดูนะครับจับตาดูให้ดีนะครับ และนี่คือผู้ช่วยสาวแสนสวย นี่คือผู้ช่วยนะครับช่วยกันอย่างเดียวไม่มีอะไรกัน ผมว่าไม่แน่นะได้แค่ภายในแต่ภายนอกยังนะอ๋อคงได้แล้วล่ะ ขอบคุณพี่ๆและผู้หลักผู้ใหญ่ที่เดินทางกลับขอให้เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับพี่ครับ
ถ้าว่างพรุ่งนี้ก็มาร่วมกันสวดพระนาคบวช
8 โมงเช้า จับตาดูให้ดีครับตอนนี้เปิดตู้แล้วนะครับผู้แสดง ผู้ช่วยเข้าไปในตู้ ไอ้ตู้ที่เราเคยเห็นทำไมไม่เป็นกระจกแล้วแบบเบาะแดงๆพื้นพรมอะไรอย่างนี้ ไม่ได้คนละอย่างแล้ว เพลงนี้นี่นะครับนี่คือแผ่นอลูมิเนียมแผ่นเหล็กนะครับคมมาก เสียบเข้าไป เพลงนี้เป็นเพลงประจำตัวของคุณตีดอกสะเดาอ๋อเพลงเพ่งเพลงเพ่งนี่แหละครับที่มาของตีเพลงเพ่งนะครับตอนนี้เสียบตัดแล้วโอ้โห ถ้าคนที่ขวัญอ่อนนะครับหรือเป็นโรคหัวใจนะครับแนะนำนะครับทำไมครับให้ดูต่อไปครับไม่ช็อกไม่ชักเหรอ ยังไม่รู้ไงแต่ก็ไม่แน่ถ้าเกิดว่าหัวใจแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะอย่าไปดู ตอนนี้เอาแผ่นเหล็กเสียบเข้าไป หวาดเสียวนะ โอ้โหนี่เรา คมมากนะฮะ เสียบเข้าไปช่องบน อันนี้คนที่อยู่ข้างในแทบไม่มีพื้นที่แล้วนะ นี่เขายัดไปหลายอันแล้วเนี่ยยัดไปหลายอันแล้วครับก็อยู่ยังไงผู้หญิงข้างในเนี่ย ที่ช่วยเขาเนี่ย
ตายหลายคนแล้วนะครับ
อันนั้นตายเพราะอายุไขสิ้นอายุไข ไม่ใช่ เอาดูนะครับ